วัตถุจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ มันจำเป็นต้องมีแรงเข้าสู่จุดศูนย์กลางนะครับ มันจึงจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ แรงเข้าสู่ศูนย์กลางมันทำหน้าที่เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ มันไม่ได้ทำให้วัตถุเร็วขึ้น ไม่ได้ทำให้วัตถุช้าลง หน้าที่ของมัน แค่เปลี่ยนทิศทาง สมมติว่ากบของเราเนี่ยเคลื่อนที่มาถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะ ทิศทางความเร็วก็คือทิศนี้ ทิศของแรงก็คือทิศนี้นะครับ ออดแอดออดแอดมาอยู่ตรงนี้นะทิศของแรงนะครับ มันจะมีทิศพุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางเสมอเลยนะครับ ส่วนทิศของความเร็วเนี่ย ตรงนี้ต้องแม่นนะ ทฤษฎีตรงนี้ต้องแม่น ทิศของความเร็วเนี่ยมันจะสัมผัสกับเส้นรอบวง ตั้งฉากกับรัศมีนะหรือจะบอกว่าตั้งฉากกับแรงสู่ศูนย์กลางก็ได้นะทิศของความเร็วกับทิศของแรงเนี่ยมันจะตั้งฉากกัน สมมุติว่าพี่ปล่อยวัตถุไป แล้วปรากฏว่ามาถึงตรงเนี้ย สมมติเชือกขาดหรืออาจจะบอกว่าพี่ปล่อยเชือกก็ได้นะครับ วัตถุจะเคลื่อนที่ยังไงณจุดตรงนี้วัตถุจะเคลื่อนที่ยังไง ถ้าพี่ปล่อยเชือก นะครับ ถ้าพี่ปล่อยเชือกนะครับ วัตถุของเราก็จะเคลื่อนที่อีกทีนะ มันจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไปนะครับ ไม่มีแรงมากระทำกับมัน จังหวะตรงนี้พี่ปล่อยเชือกแล้วไม่มีแรงกระทำกับมัน ไม่มีแรงกระทำกับมันเนี่ยซิกมา F เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ0ใช่ไหมฮะตามกฎของนิวตันนะฮะ ถ้าแรงลัพธ์ที่กระทำกับวัตถุเป็น0นะครับ วัตถุเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ คำว่าความเร็วคงที่เนี่ยทิศทางต้องเหมือนเดิมนะครับ เพราะความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ การคงที่ของความเร็วต้องคงที่ทั้งขนาดและ ทิศทาง มันเคยออกข้อสอบด้วยนะฮะ ถามประมาณนี้ว่าถ้าหลุดตรงนี้นะครับวัตถุจะเคลื่อนที่ยังไงนะครับ เคลื่อนที่ตามเส้นทางที่ 1 หรือเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่ 2 หรือเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่ 3 หนูก็ต้องตอบว่ามันจะเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่1ครับ มันหลุดตรงนี้ทิศทางความเร็วมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปนะ แต่ถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้ล่ะ ถ้ามันหลุดตรงนี้มันก็จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเชือกขาดตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราแกว่งวัตถุนะฮะ แล้วเชือกขาดตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ วัตถุของเราเนี่ยก็จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ถ้าขาดตรงนี้ขาดตรงนี้ก็จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงมานี่ ขาดตรงนี้ก็เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงมานี่ อีกอันนึงนะครับคำถามข้อที่ 3 เป็นคำถามทฤษฎีที่จะเจออยู่บ่อยๆเลยในข้อสอบนะครับ การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยความเร็ว ความเร่ง แรงคงที่ไหม สมมุติว่าวัตถุของเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ พี่แกว่งวัตถุไปนะฮะ แล้ววัตถุของเราเนี่ยเคลื่อนที่มานี่นะครับ ถึงตำแหน่งตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้มีความเร็ว 2 เมตรต่อวินาที ตรงนี้มีความเร็ว 2 เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วมันเคลื่อนที่มาถึงตำแหน่งตรงนี้ก็ความเร็ว 2 เมตรต่อวินาที คำถามคือจุด 1 กับจุด 2 แล้วก็จุด 3 เนี่ยความเร็วเท่ากันไหม หนูต้องตอบได้ทันทีว่าไม่เท่านะครับ เวลาเขาถามว่าอะไรเท่ากันไหมเนี่ยครับหนูต้องคิดเลยว่าสิ่งที่เขาถามเนี่ยเป็นปริมาณอะไร ปริมาณเวกเตอร์หรือสเกลาร์ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับความเร็วเป็นเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์ต้องประกอบด้วยขนาดและก็ทิศทางนะครับมันจะเท่ากันได้ขนาดต้องเหมือนกัน ทิศทางต้องเหมือนกันด้วย กรณีนี้มันเหมือนกันแค่ขนาดอย่างเดียว แต่ทิศทางเหมือนกันไหมทิศทางไม่เหมือนนะครับทิศทางมันเปลี่ยนตลอด เพราะฉะนั้นความเร็วไม่คงที่ วัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลมความเร็วไม่คงที่นะฮะแต่ถ้าบอกว่าอัตราเร็วล่ะ อัตราเร็วคงที่ไหม อัตราเร็วเป็นปริมาณอะไรครับสเกลาร์นะครับสเกลาร์เอาแต่ตัวเลขเฉยๆนะครับถ้าอัตราเร็วนะครับอัตราเร็วคงที่นะ สำหรับกรณีที่พี่ยกตัวอย่างมา ทีนี้ถ้าถามหาความเร่งล่ะ พี่ก็สมมติว่าอันเนี้ยจุดเนี้ยนะครับวัตถุมีความเร่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางมีค่าเท่ากับ4เมตรต่อวินาทีกำลังสอง จุดนี้ก็มีความเร่ง4เมตรต่อวินาทีกำลังสองตรงนี้ก็4เมตรต่อวินาทีกำลังสองความเร่งเป็นปริมาณอะไร ความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ ความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางมีทิศเดียวกับแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับสังเกตว่าทิศทางของความเร่งมันเปลี่ยนตลอด เพราะฉะนั้นความเร่งไม่คงที่ แรงล่ะคงที่ไหมสมมติตรงนี้5นิวตันอันนี้5นิวตันอันนี้5นิวตันหนูต้องตอบได้ทันทีว่าแรงไม่คงที่เพราะทิศทางของแรงก็เปลี่ยนตลอด แต่ถ้าบอกว่าขนาดของแรงคงที่ไหมถ้าหนูเติมคำว่าขนาดเข้าไปมันหมายความว่าหนูเอาเฉพาะตัวเลขถ้าพูดว่าขนาดขนาดคงที่ครับแต่ถ้าพูดว่าแรงเฉยๆเนี่ยไม่คงที่นะเพราะว่าถ้าพูดว่าแรงเฉยๆเนี่ยมันหมายถึงต้องรวมขนาดและก็ทิศทางด้วยการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะความเร็วความเร่งแรงไม่คงที่ครับเหตุผลก็คือ ทิศมันเปลี่ยนแปลงตลอด